สำหรับการจัดการเรียนการสอนของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านนาทุ่งก็คือที่ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านของนักเรียนสูงกว่าระดับประเทศก็ มีเทคนิควิธี ง่ายๆค่ะโรงเรียนอื่นก็อาจจะใช้เหมือนกันแต่ว่าของเราก็คือแต่ละปีเราจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะว่าเราจะใช้เทคนิควิธีการสอนยังไงเพราะว่าเด็กแต่ละปีมาไม่เหมือนกันค่ะอย่างปีเนี้ยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด็กเด็กของเรามีนักเรียนทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนจัดชั้นเรียนได้แค่หนึ่งห้องเรียนค่ะ ก่อนอื่นเลยอันดับลำดับที่หนึ่งคือ เด็กที่ขึ้นมาจากอนุบาลปุ๊บเราก็จะมาสำรวจเด็กรายบุคคลเลยค่ะว่าพื้นฐานของเด็กแต่ละคน มีมาแค่ไหนแล้วได้อะไรมาบ้างได้แค่ไหนนู่นนี่นั่นค่ะหลายๆอย่างแล้วก็เราก็มาปรับพื้นฐานเด็กค่ะช่วงสัปดาห์แรกที่เปิดเปิดเรียนเราจะปรับพื้นฐาน เด็กให้ให้ให้เด็กมีพื้นฐานอยู่ในเกณฑ์ระดับเดียวกันเพื่อที่เราจะได้ง่ายต่อการจัดการเรียนการสอนเพราะว่าชั้นป หนึ่ง มันต้องเริ่มอ่านออกเขียนได้ค่ะพอเราสำรวจความรู้พื้นฐานของเด็กแล้วเราปรับพื้นฐานของเด็กแล้วทีเนี้ยก็ถึง ถึงเวลาที่เราจะต้องคัดเด็กค่ะเก่ง กลางและอ่อนต้องคัดให้ได้เลยค่ะในสัปดาห์แรกสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์สองเนี่ยเราจะพยายามคัดให้เร็วที่สุดค่ะสิ่งแรกที่กระบวนการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเราที่ประสบความสำเร็จเลยที่ใช้มากันเรื่อยๆก็คือหนึ่งขั้นตอนแรกก็คืออันดับที่หนึ่ง พอเด็กเข้าแถวมามาโรงเรียนนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บคุณครูก็จะไปโรงเรียนแต่เช้าให้เด็กมาอ่านกอไก่ขอไข่อ่านสระอ่านอะไรทุกๆวันให้คุณครูฟังแล้วก็ทายสระทายพยัญชนะอะค่ะ สอง พอเด็กเข้าแถวแล้วทำกิจกรรมหน้าเสาธงแล้วก่อนเข้าห้องเราจะมาทำกิจกรรม พี บี แอล ที่หน้าห้องเรียนคือหนึ่งอ่าอย่างเช่นท่องอาขยานกอไก่ขอไข่ท่องสูตรคูณแล้วก็ทายบัตรคำภาษาไทยทายบัตรคำภาษาอังกฤษ คณิตคิดเร็วตอนเช้ากระตุ้นสมองแล้วก็กระบวนการ บี บี แอล ก็อย่างเช่นปรบมือเคาะแก้วสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวันแล้วก็เข้าชั้นเรียนเรียนตามชั่วโมงแต่สำหรับชั่วโมงภาษาไทยปุ๊บคุณครูจะเปิดคลิปบนกระดานคลิปบนกระดานก็คืออย่างสมมติว่าเราเรียนสระอะไรเราก็จะเปิดคลิปสระนั้นๆแล้วก็ให้เด็กอ่านตามบนบนจอของที่เราโหลดไว้จอ YouTube ครูทำเองด้วยแล้วก็โหลดจากอินเทอร์เน็ตที่เขาแชร์แชร์มาอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากที่เข้าเข้าห้องเรียนในที่จะเริ่มเรียนในรายวิชาภาษาไทย คุณครูก็ก่อนอันดับแรกเลยค่ะ ก็ให้เด็ก เขียนตามคำบอกเลยค่ะ ในชั่วโมงก่อนเรียนเขียนตามคำบอกเสร็จปุ๊บครูเฉลยเฉลยเสร็จให้เด็กเขียนตามคำบอกเสร็จแต่งต่อไปก็จะเป็นแต่งประโยค step ของเราคือเขียนตามคำบอกแต่งประโยค แล้วก็อ่านเนื้อหา แล้วก็ทำใบงาน แล้วก็แบบฝึกหัดค่ะท้ายท้ายชั่วโมง แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือในห้องเรียนอ่ะคือเนื่องจากสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมาแปดปีก็คือสื่อในห้องก็จะค่อนข้างเยอะเพราะว่าได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผอ.ก็คือให้จัดเต็มได้เลย ก็คืองบประมาณไม่อั้นขอให้ลงที่ตัวเด็กก็คือสื่อในห้องเราเด็กทุกคนสามารถเอามาใช้ได้ แล้วก็ยืมไปใช้ที่บ้านได้ตามที่สนใจบางผู้ปกครองบางครั้งก็เห็นเราลงคลิปอะไรลงไปในไลน์กลุ่มผู้ปกครองเขาก็จะขอหน่อยขอเอาไปสอนลูกที่บ้านได้ด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าได้เพราะเพราะเขาจะได้ช่วยทบทวนบทเรียนให้เรา หลังจากที่เด็กเราเริ่มอ่านได้เขียนได้ ในระดับหนึ่ง วิธีที่จะทำให้เขาได้อ่านออกเขียนได้ได้ได้ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งคือ อย่างโรงเรียนครูเนี่ยนะคะใช้เทคนิควิธีการร้องเพลงคาราโอเกะครูจะบูรณาการกับวิชาภาษาอังกฤษเขาเนื่องจากครูอ่ะไม่ใช่เอกภาษาไทยครูเอกภาษาอังกฤษครูก็จะบูรณาการกับภาษาอังกฤษคือครูจะพยายามเปิดเพลงให้เขาฟังเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขาก็เขาก็จะอยากอยากร้องเพลงเหมือนที่ครูร้องได้ครูก็เปิดคาราโอเกะที่มันมีเนื้อภาษาอังกฤษแล้วก็เนื้อภาษาไทยเขาก็จะร้องตามร้องตามได้แล้วเขาก็จะฝึกอ่านเนี่ยค่ะก็คือเขาก็เจอคำศัพท์ใหม่ๆเยอะแยะค่ะ เยอะแล้วก็แล้วก็เขาก็คนไหนอ่านไม่ได้เขาจะพยายามเพราะเราชอบเพลงที่ครูร้องเนี่ยนะคะคิดว่าน่าจะ เป็นการกระตุ้นให้เด็กอยากอ่านได้เขียนได้ค่ะโรงเรียน ปีการศึกษานี้ก็คือเด็กอ่านได้ ในระดับดีมากเลยนะคะ คืออ่านออกเขียนได้ทุกคนทั้งระดับ คิดว่าถ้าไอ้ที่เด็กโรงเรียนเราสามารถอ่านได้เขียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้แล้วก็มีผล การประเมินการอ่าน RT สูงกว่าระดับประเทศน่าจะเกิดจากกระบวนการที่เราสอนก็คือมีกระบวนการสอนที่หลากหลายฝึกให้เด็กทำปฏิบัติจริงมีโครงงานให้เด็กทำโครงงานทำงานกลุ่มแล้วก็กระบวนการ บี บี แอล แล้วก็มีจิตศึกษาเข้ามาค่ะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อกี้มีจิตศึกษาทำให้เด็กอ่ะ มีสมาธิมี มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนหนังสือเนื่องจากว่าเรามีการบอดี้สแกนภาคบ่ายแล้วภาษาไทยเราจะส่วนมากเราจะเป็นวิชาภาคบ่ายเด็กได้บอดี้สแกนนู่นอ่าทำให้เขามีความสงบนิ่งแล้วก็เขาก็จะเชื่อเชื่อฟังเราแล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นพิเศษอันนี้ก็คือข้อดีค่ะ